มา นี่ลูกกับเด็กที่เรียนกันแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ตอบคำถาม บอกชื่อตัวเอง แล้วก็บอกชื่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ เริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อน ชื่อตัวเองแล้วก็ชื่อคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอดาโพสุกุลค่ะ ชื่อเล่น ชื่อน้องอายค่ะ พ่อชื่อวีรพัฒน์สุขบุญชื่อเล่นชื่ออั้น คุณแม่ชื่อ นางกรกมลสุขบุญ ชื่อเล่นชื่อ ออมค่ะ
เก่งมากค่ะ น้องผิงอันค่ะพ่อชื่ออะไรคะ
พ่อชื่ออะไร
ชื่อน้องอะไรคะ
วินัน
น้องอะไรคะ
วินัน
พิงอัน แล้วคุณพ่อชื่ออะไรคะ
วินัน
คุณพ่อก็ชื่อผิงอัน แล้วคุณแม่ชื่ออะไรคะ
วินัน
ป๊าป๊าชื่ออะไร
โอม
โอม ชื่อโอมไหม ตกลงว่าครอบครัวผิงอัน
ครอบครัววินัน
เก่งมากค่ะขออนุญาต
ขอไม้ก่อนลูก ไม่ให้ไม้พี่เขาก่อนนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง ค่ะ เด็กหญิงสุภัสยาสุขบุญค่ะ พ่อชื่อ วีรพัฒน์สุขบุญค่ะแม่ชื่อมาลีปา
เก่งมากค่ะ